ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุมิแท็กฉบับที่สี่นะครับเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเก้า กันยายนพายุโซนร้อนมิแท็กบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณมณฑลกวางตุ้งประเทศจีนและเมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันนี้ก็คือ ยี่สิบ กันยายนได้ลดกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและสลายตัวอย่างรวดเร็วขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไว้ด้วยจากอิทธิพลดังกล่าวส่งผลทำให้ร่องมรสุมเลื่อนขึ้นมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยนะครับกรมอุตุประกาศล่าสุดณเวลา ห้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกแปด